สวัสดีครับพี่น้องช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับ นี่จะพาเลาะอีกแล้วนะครับ ดูนะครับพี่น้อง มาเลาะนะครับมาเลาะมาเลาะ เลาะนะครับมา ดูการเกี่ยวข้าวนะครับ พี่น้องเกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> อ้าวคุยโทรศัพท์อยู่นี่ละเกี่ยวข้าว โอ้ยบ่อยากมาหรอกคำว่าเส้นนี่ โอ้ยเส้นมันเนี่ยโอ้ยแมนคือบ่เนาะเส้นแตะเศร้าเลยเนาะบัดนี้นี่เส้นแตะเศร้าเลยเนาะ อ้าวช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับมาดู ชาวบ้านโนนแดงมาเกี่ยวข้าวครูสถานเดชนะครับแม่นบ่ ครูสถานเดชบ้านดงนะครับ ไทยบ้านโนนแดงนะครับนี่ ไม่รู้ชื่ออะไรมั่งครับจำชื่อไม่ได้ ไปแล้วไปเกี่ยวไปเกี่ยว
ไปกองเหย้าแล้วใส่ชุดนี่
เออเห็ดไปส่วนตัวคนบ้าบ้าบ่บ่เห็นไหนก็ได้ตัว คนบ่มีเมียไหมไม่มีเมียมาคุ้มไหมเห็นไหนก็ได้ตัว <laughs> โอ้ยเขาคลิปผมหมดแล้วเนาะ โอ้ยมาดูครับมาดู ชีวิตบ้านๆนะครับ
นั่นน่ะไปจุใส่เสื้อหลังมันได้
บอยใจเย็นใจเย็น หูยดอกนาใจเย็น มาดูนะครับ บอกเขาเจ้าใบโฆษณาแต่มันผิดกฎยูทูบ อันนี้
บ่แม่นโฆษณาส้มลม
เออก็ได้แหละเข้าใจอยู่เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวธรรมชาตินี่แม่เห็นว่าก็ได้เดี๋ยวจะเฮ็ดให้อยู่ เดี๋ยวจัดให้อยู่ครับ มันเกี่ยวหลายๆเนี่ยมันก็งามๆนี่เห็นบ่เนี่ย ช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับมาดูวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับการเกี่ยวข้าวแบบโบราณนะครับ ของชาวบ้านดอนแดงนะครับ บ้านดอนแดงหมู่5ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับรับเกี่ยวข้าว รับเกี่ยวข้าวทั่วอำเภอบ้านทั่วประเทศนะครับขอให้มารับครับ <laughs> หันหลังมาครับหันหลังมาเดี๋ยวจะโปรโมทนั่นให้ ราคาแล้วแต่ตกลงกันนะครับไหนๆเสื้อใครหันหลังมาหันหลังมา ยืนตรงๆยืนตรงๆชมรมเกี่ยวข้าวม่วนซื่นโฮเซลนะครับไม่แคร์สื่อนะครับว่าแค่นี้ว่าก็ได้
สนใจติดต่อได้ที่ 0981
เบอร์บากเบอร์พ่อม <laughs> ติดต่อผมก็ได้นะครับ <laughs> มาดูครับมาดูครับ เอาบอกเบอร์มาอยู่สนใจติดต่อ
098 130 5162
ดังๆนะตี
098 130 5163 สนใจติดต่อได้ค่ะ
เออ ชมรม
ชมรมเกี่ยวข้าวม่วนซื่นโฮเซล
บ้านโนนแดง
บ้านโนนแดง
หมู่ 5 ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ
ราคาเป็นกันเองค่ะ
ราคาแล้วจะติดต่อกันเองตามหมายเลขนะครับ ผมไม่มีค่านายหน้าค่าอะไรนะครับ ติดต่อกันเอาเองนะครับ ผมมาถ่ายช่อง YouTube ครับ มาดูบรรยากาศชีวิตบ้านๆ ของชาวอีสานบ้านชนบทนะครับ ขอค่าข้าวขึ้นด้วยนะครับ ค่าข้าวถูกกว่ามาม่านะครับ <laughs> ขอค่าข้าวขึ้นจาก 9 บาท 10 บาทต่อกิโลก็ยังดีนะครับ
ของสมชาย
ช่องพ่อสมชายคุณศรีครับ มีพ่อนำหน้าเด้อ เออ
กดเลยให้ดอก
บอกกันเด็กน้อยมันสิเป็นเพื่อนนะ <laughs> จะเอาพ่อ แต่ก่อนผมตั้งช่องเป็นสมชายคุณศรี โอ้ย เพื่อนเพื่อน ก็เลยมันบ่คือนะ ว่าเด็กน้อยมันเป็นเพื่อนหมดนะ เอาพ่อนะสนอก
พ่อสมชาย
แม่นแล้ว พ่อสมชายคุณศรี ชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
แม่นในยูทูบแม่นบ่
แม่น ไปแอปใน YouTube
เดี๋ยวสิไปค้น
เออ แอปในยูทูบก็พิมพ์ไว้พ่อสมชายคุณศรีจังซี่ เห็นมากางขึ้นมาโลด ผมสิไปเกี่ยวก็เกี่ยวข้าวแล้วช่วงนี้ ไปในแนวเศรษฐกิจพอเพียงและท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ไปแจกไอติม
ไปขายแล้วครับ ไอติมไปขายแล้วเนาะ ไปแจกจังได๋ กันแจกว่าสิมาฮอดปานนี้ <laughs> โอ้ย เออ ซัวสิได้เนี่ย มาดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 โอ้ย 12 เดือนพอดี 12 ราศีพอดีครับ ทีมงานยังก่อ ชมรมเกี่ยวข้าวม่วนซื่นโฮเซลนะครับ ขออภัยด้วยครับ ถ้าผมสิเว้าภาษาอีสานบ้านผม ผมคนอีสานครับ <laughs> ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนอีสานครับ คนอีสานขยันอดทนแข็งแรงและประหยัดนะครับ เออ คนอีสานครับ เป็นกระดูกสันหลังของชาติครับ แต่ทุกวันนี้จะเหลือแต่กระดูกแล้วครับ กระดูกสันหลังของชาติ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่ชมรมเกี่ยวข้าวม่วนซื่นโฮเซลนะครับ บ้านโนนแดง หมู่ 5 ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ รับเกี่ยวข้าวภายในจังหวัด ภายในอำเภอบ้านม่วง และเขตติดต่อนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรครับ 098อย่างอีก 30
130
130 5163 อ้าวเบอร์โทรติดต่อกันเองนะครับ ราคาก็ตามสถานที่ที่ใกล้ไกลนะครับติด ผมเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดถ้า ชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะครับ กดดูด้วยนะครับ พ่อสมชายคุณสี กับพ่อสมชายคุณสีสองนะครับ มีสองช่องทำจริงทั้งสองช่องนะครับ ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับ อยู่ดีมีแหงนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองและศีลทานนะครับ สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปนะครับ